สวัสดียามมื้อแลงครับ มาพ้อกันยามมื้อแลงแดดลมลมตก บรรยากาศสบายๆครับ กับลุงเอิดอาดหัวล้านอีกแล้ว มาคลิปนี้โยเทศ บ้านขัวขอนแคน ตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งที่ดิน ที่เป็นนานะครับ เป็นนา5 ไร่ 2 งานกับ 24 ตารางวาครับ อยู่บ้านขัวขอนแคน นี่แหละครับ ทางไปมาสะดวกสบายครับ เป็นทางคอนกรีตเกือบตลอดสายแล้วครับ มีไฟฟ้าแรงสูงใส่ละเสาไฟฟ้า ใส่ละสายไฟฟ้า มีไฟฟ้าแรงสูง3เฟส ผ่านครับแล้วก็มีไฟฟ้าแรงต่ำพร้อมใช้ ครับ อยู่นอกหมู่บ้าน อยู่นอกหมู่บ้านแต่ว่าก็บ่เปลี่ยวครับมีพี่น้องมาอยู่ เต็มไปเบิดแล้วรอทงนี่ ครับ ด้านหน้าติดหนทางคอนกรีตด้านหลังบ่ติดคลองครับแต่ว่ามีคลองชลประทาน แต่ว่าบ่ติดคลองได้น้ำจากคลองชลประทาน จากเขื่อนน้ำอูนครับ นี่นะครับเห็นเขาเขียวๆนี่ละแปลงของเฮาครับ เป็นนาก็ได้หรือเป็นเฮือนก็ได้ครับนี่ แม่นเบิดเลยนี่เป็นไร่นาไร่เดียวครับ ความกว้างที่ติดหน้าทางนี่ก็ จักประมาณ30 เมตร ติดทางนี่คือด้านที่เหนือนี่แหละเป็นไร่นาไร่เดียวนี่แหละครับไปหอต้นไม้นั่นแหละ ไปหอคันแท้คันนั่นแหละ ประมาณ30 เมตรความกว้าง ความยาวก็เป็นไร่นา3ไร่จักแม่นเท่าใด อยู่ออกมาจากบ้านจักประมาณจักกิโลหนึ่ง แต่ว่าก็มีพี่น้องอยู่ เต็มมาเลยครับ สำหรับน้ำใช้ก็ต้องเจาะบาดาลเอาครับเพราะว่ามันอยู่นอกบ้านน้ำประปาหมู่บ้านมาบ่ถึง มีไฟฟ้ามีน้ำคลองชลประทาน ครับ เป็นหน้างามครับ ไปเข้าไปเบิ่งในแปลงครับ นี่ครับทางคอนกรีตไปมาสะดวกสบาย นี่ครับเป็นวานเขาเรียบร้อยแล้วเขางามดีครับนี่ อูเขาอูน้ำ เฮ็ดเป็นเฮือนก็เหมาะ เสียดเป็นนาก็เหมาะไรหน้าสวนผสมอิหยังก็เหมาะครับ เป็นอยู่ทงบรรยากาศดีๆ บรรยากาศชิลๆครับโอ้สบาย เป็นส่วนตัวส่วนตัวครับ นี่แหละลักษณะครับ ลักษณะทางด้านทิศตะวันออก ยาวเติบครับประมาณจัก เมตร ความยาวนี่จัก300 เมตรครับ300หรือ400 เมตรพอละครับ โดยประมาณ ความกว้างก็จะประมาณ ขนานกัน ประมาณจัก30 เมตร มาถมดินปลูกเฮือนนี่ จักให้หน้าให้หนึ่งนี่ทั้งนานี่ครับโอเคเลยครับนี่ สบายเลย ทางหลังก็เป็นสวน ให้หลังไปนี่เป็นสวน ให้สุดท้ายนี่เป็นหน้า แบ่งไปนี่ คักเลยครับเหมาะเหมาะครับเหมาะ โอ้ลืมบอกราคาไปเนาะ ดินแปลงนี้ พื้นที่5 ไร่ 2 งานกับ24 ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนอก4จอ บ่ติดจำนองครับ เพิ่นสิขายไร่ละ260,000 บาทครับเพิ่นสิขายไร่ละ260,000 บาท 260,000 บาทนี่เพิ่นพร้อมโอนครับเพิ่นโอนให้ ค่าใช้จ่ายคือ260,000 บาทนี่จบเลยครับ บ่ต้องมีหยังอีกเลย นะครับ ตรงหน้าเขียวขจี เสียงเขียดจะหน้าห้อง ผู้ละแดนกับ เดียนยังยางไปว่อนเครื่องนะครับ ผู้ละแดนเห็นปลาไม่อึมครึมผู้ละ โพ่นผู้ละ เขียดแดนก็ได้ หน้านี่เป็นหน้าดีครับหน้าคลองชลประทานในน้ำคลอง เป็นอูเขาอูน้ำเลยล่ะโซนนี้นะ บ้านขัวขอนแคนเนี่ยส่วนหลายแล้วเขาเจ้าเทียบสิบ่มีข้าวกินครับเพราะว่าหน้าเขาเจ้างามเขาเจ้าสิใส่ข้าวกข15เป็นข้าวศูนย์ข้าวเมล็ดพันธุ์ครับ เป็นข้าวขายเฮ็ดหน้าขายเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก เขาเจ้าสิเฮ็ด เมล็ดพันธุ์ข้าวส่งศูนย์ครับ ได้ราคาดีกว่าเฮ็ดนาธรรมดาเฮา ค่าแรงก็เท่ากัน จ้างมื้อละเท่ากัน แต่ว่าบัตรขายได้ราคาดีกว่า นี่ครับ แปลงนี้แหละครับเอาหนึ่ง แต่เสียอย่างเดียวแต่มันเป็นหน้าหวาน มีแต่หวาน แต่เก่าสมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นดำเอาโอ้ยข้าวงามแท้ บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยัง ซุมื้อนี้มีแต่ฟ้าว ไว้เดือนเมษามาแล้วไถหว่านแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป คันสนใจดินงามๆแปลงนี้ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ บ่อยากไปทั่วแล้วเนาะมันยาว มาย่างไปทั่วแล้วเนาะมันไกล สรุปแล้วก็ ดินดีน้ำดี ทางดีไฟดีครับ มีความพร้อม เสียดเป็นบ้านเฮ็ดหม่องอยู่อาศัยเฮ็ดไรหน้าสวนผสมเฮ็ดหยังกัน เหมาะครับเหมาะแปลงนี้ คันสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเด้อ ที่เบอร์ลุงอืดอาดนี่แหละครับ 0883322053 สำหรับคลิปนี้เอา สั้นๆเนื้อๆเน้นๆซ้ำนี่เนาะ ขอบคุณมากสวัสดีครับ